เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยกับโลก ความมั่งคั่งจากการพัฒนาแร่หายาก ในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 การลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU กับสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญได้รับการตอบรับต่างๆ จากฝ่ายต่างๆ ที่ปรึกษารมช.อุตสาหกรรมมีความเห็นที่แตกต่างจากสสปชนที่มีความกังวลและข้อสงสัยเกี่ยวกับ MOU นี้ นางสาวภาดาวรกานนท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่า MOU ดังกล่าว เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศไทย ในอนาคต ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแร่ธาตุสำคัญที่จำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาด ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีเหมืองแร่แรเอิร์ธหรือแร่หายากการลงนาม MOU จึงไม่ทำให้ไทยเสียเปรียบกับสหรัฐอเมริกา แต่เป็นการเตรียมพร้อมให้ไทยสามารถเข้าสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ซึ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของประเทศ นางสาวภาดากล่าว MOU ดังกล่าวเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาในการพัฒนาเทคโนโลยี และการค้าในอุตสาหกรรมแร่ธาตุสำคัญ โดยไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมาย แต่ถ้ามีการลงทุนในประเทศไทย ในอนาคต ผู้ประกอบการจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับของไทยอย่างเคร่งครัด รวมถึงมาตรการในการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน รัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของชาติ การลงนาม MOU นี้เป็นก้าวสำคัญในการทำให้ประเทศไทยก้าวไปด้วยกับโลก ทำให้ไทยมีความมั่งคั่งและมั่นคงทางเศรษฐกิจในอนาคต นางสาวภาดากล่าว แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างใครจะเห็นว่าการลงนาม MOU นี้เป็นสิ่งที่ดีต่อประเทศไทย และประชาชนก็มีคนเห็นว่ามันเป็นการเสียเปรียบ และไม่มีประโยชน์คุณคิดยังไงกับ MOU นี้มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางความคิดเห็นแตกต่างกันนี้ดูบ้าง